สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิตฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายดวงชะตาผู้นำนายกรัฐมนตรีอ่อนแอจับตาปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ ฟองสนานจมรจันทร์โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนาย ภาพรวมเอาไว้ว่า น่าสนใจว่าสถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้นจึงต้องจับตาคดีความใหญ่การต่อสู้ทางการกฎหมายและอื่นๆซึ่งจะเข้มขึ้นอีกระดับทั้งนี้ดวงชะตาผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผันอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไป ซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่รอบแรกจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหารขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้ง รวมทั้งให้จับสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีตเช่นการลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่ง เมื่อ 1 พฤษภาคม 2556 ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาลหรือเหตุการณ์เมษาวายนายทหารจปร.7 ก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีเป็นต้น
ดวงเมืองปี 2568 โหรโสรัจจานนท์อยู่ทำนายว่าปี 2568 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ต้องจับตาจากอิทธิพลจากดวงดาวสำคัญเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีและราหูซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดีแต่บังเอิญย้ายจากกลางราศีเมษไปซ้ายมือเข้าราศีถัดไปจากเดิมที่ต้องถอยแต่กลับกลายเป็นการย้ายแบบเดินหน้าทำให้อะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงเช่นเรื่องธุรกิจมีการเคลื่อนไหว มีอะไรแปลกๆและที่สำคัญคือมีอะไรเกี่ยวกับเด็กๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ความเป็นอยู่ของสังคมเกี่ยวกับการเมืองด้วย เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การเคลื่อนไหวทางการเมืองใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมต้องเฝ้าระวัง อาจมีเหตุรุนแรงเนื่องจากการเคลื่อนย้ายดวงดาวปี 2568 ไม่เหมือนที่ผ่านมา ลักษณะที่เกิดขึ้นและรวดเร็วมาก มีการแบ่งกลุ่มใหม่ขึ้นมา กลุ่มเก่าหายไปเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ อาจจะขยายไปต่างประเทศได้ ทั้งนี้คนในแวดวงการเมืองออกอาการน่าเป็นห่วง เหมือนคนไม่ค่อยแข็งแรง เดินกระเพกกระเพก แต่ค่อยๆเดิน คนเลยไม่ค่อยเห็น หรือเซไปเซมาระยะหนึ่ง แล้วจะไปทะเลาะกัน ต้นปีแบบน่าเป็นห่วง อาจจะใช้กำลังคนที่มีอยู่นั้นมาสู้กัน ส่วนสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศต้องจับตา ต้องสร้างรากฐานความแข็งแกร่งจากในประเทศ และจะค่อยๆฟื้นตัว ความคืบหน้า โหรเตือน ดวงเมืองระส่ำ ดาวดีดาวร้ายชนกัน รัฐบาลสอบเปลี่ยนใหญ่ ฟองสนานจามราจันทร์ทำนายดวงเมืองในช่วง 19 พฤษภาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 ดวงเมืองรัตนโกสินทร์กำลังเผชิญปรากฏการณ์ดาวดี พฤหัสบดีและดาวร้าย พระเสาร์ตรึงกำลังชนกันอย่างรุนแรง ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ถือเป็นสัญญาณของความตึงเครียด และการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในรัฐบาล รวมถึงสถานการณ์ทางการเมืองและสังคมที่จะส่งผลกระทบลึกซึ้งต่อคนทั้งประเทศ ภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และลีลาการตรึงของพฤหัสบดีและเสาร์ระหว่าง 19 พฤษภาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 พฤหัสบดีวงเล็บ 5 เดินในราศีเมถุน เล็งพระเสาร์ดวงเดิมวงเล็บ 7 และพฤหัสบดีดวงเดิมวงเล็บ 5 ที่สถิตในราหูธนู เสาจรวงเล็บ 7 เดินในราศีมีน วงเล็บมีช่วงเดินผิดปกติ ทำมุมฤทธิโยกถึงพฤหัสบดีดวงเดิมวงเล็บ 5 และพระเสาร์ดวงเดิมที่สถิตในราศีธนู ส่วนเมืองรัตนโกสินทร์ที่เริ่มเจอปรากฏการณ์นี้ตั้งแต่ 19 พฤษภาคม 68 ก็จะเห็นว่าฝ่ายพฤหัสบดีหัวหน้าดาวดีหรือกลุ่มเทวดาประจำเมือง วงเล็บในความหมายหลายหลากนั้นรวมถึงผู้พิพากษากระบวนการยุติธรรมศาลหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์และอื่นๆกำลังตรึงกำลังอย่างเข้มข้นกับพระเสาร์หัวหน้าดาวร้ายซึ่งสำหรับดวงเมืองที่ลัคนาสถิตราศีเมษแล้วเป็นตัวแทนการบริหารราชการแผ่นดินหรือรัฐบาลหรือ รัฐมนตรีอีกหนึ่งความหมายที่ครูโหรยอดธงทับทิวไม้ให้ไว้ก็คือบุคคลผู้ที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างขวางและมีชื่อเสียงของประเทศในกรณีนี้ เป็นที่รู้ชัดกันในนามแฝงของสทร.ด้วยเพราะดาวสองดวงนี้ต่างอยู่ในฐานะประธานทั้งคู่คือประธานดาวดีและประธานดาวร้ายเรื่องที่ตรึงประลองกำลังกันจึงใหญ่ระดับลั่นสนั่นเมืองแถมในเมืองก็เกิดบรรยากาศชวนอึดอัด สิ้นดี เริ่มตั้งแต่เรื่องที่มีผลออกมาแล้วคือคำสั่งศาลให้อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจ่ายค่าละเมิดโครงการรับจำนำข้าว 10,028 ล้านบาท ที่ย่อมสร้างความอึดอัดอัดอั้นตันใจให้กับฝ่ายถูกสั่งชนิดไม่มีทางเลือกอื่นให้เดินเลยยกเว้นเบี้ยวจ่าย ฝ่ายกระทรวงการคลังที่ต้องตามทวงเงินน่าจะอยู่ในสถานะอึดอัดผะอืดผะอมจะทวงก็ลำบากใจครั้นจะไม่ทวงก็อาจจะเจอมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามด้วยเรื่องคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช้พลังพระเสาวงเล็บรัฐมนตรีวีโต้มติแพทยสภาเรื่องลงโทษจริยธรรมแพทย์คดีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเรียกแขกฝ่ายพฤหัสบดีหมอได้พรึบ
ความคืบหน้าโหรวารินชี้การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงหลังพฤษภาคมใครบางคนอาจได้รีเทิร์น โหรวารินทำนายการเมืองไทย แง้มใครบางคนนั้นอาจได้รีเทิร์นพร้อมฝากถึงผู้มีอำนาจอย่าใช้ประชานิยมให้มากส่วนภัยพิบัติจากธรรมชาติจากนี้อาจมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่จะไม่รุนแรงแล้ว อาจารย์วารินบัววิรัตเลิศประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนาหรือโหรวารินโหรชื่อดังแห่งสำนักหลวงปู่เกวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ได้มาประกอบพิธีบูชาบวงสรวงองค์บุรพมหากษัตริย์ล้านนาไทยและ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตลอดจนถึงการบูชาถวยเทพเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและบูชาเสื้อบ้านที่ท่านนั้นได้ปกปักรักษาดูแลเมืองเชียงใหม่และประเทศไทยจากนั้นโหรวารินให้สัมภาษณ์หลังเสร็จสิ้นพิธีว่าการประกอบพิธีนี้ได้รับมอบหมายจากจังหวัดเชียงใหม่ นำประกอบพิธีให้พ้นจากภัยธรรมชาติและภัยเศรษฐกิจที่กระทบทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยขอให้คนไทยเรานั้นน้อมนำแนวเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ขอฝากถึงผู้มีอำนาจอย่าใช้ประชานิยมให้มากเพราะประเทศที่ล่มสลายก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วล่มสลายเพราะการใช้ประชานิยมทุนทรัพย์ของเรามีเพียงพอแล้ว เราอย่าไปขายหรือเพื่อแจกจ่ายหรือนำไปทำอะไรโดยที่ทรัพย์สินของเรานั้นเป็นทรัพย์สินของประชาชนคนทั้งชาติคนทั้งแผ่นดินเราควรช่วยกันดูแลรักษาไว้ให้เพิ่มพูนให้พอกพูนเพื่อจะประคองประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้เดินหน้าก้าวต่อไปสู่แดนศิวิไล ผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่าความวุ่นวายทางการเมืองจะรุนแรงหรือไม่โหรวารินตอบว่าไม่รุนแรงแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอนหลังพฤษภาคมนี้เริ่มเห็นเค้ารางเค้าโครงต่างๆ ผู้ที่มีหน้าที่แต่ใครมาทำหน้าที่ที่แท้จริงเราก็รู้อยู่เป็นใคร ในนิตินัยเรายอมรับได้แต่ในพฤตินัยเป็นใครเราย่อมรู้ดี แต่ต่อไปในภายภาคหน้านั้นก็จะมีผู้ที่มีหน้าที่มาดูแลและอาจจะมีผู้ที่มีหน้าที่บางท่านบางคนหลงเหลืออยู่จะมีการรีเทิร์นกลับมาก็ได้ส่วนปัญหาภัยพิบัติต่างๆจากภัยธรรมชาติจากนี้จะไม่รุนแรงแล้ว อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนที่รุนแรงก็ผ่านไปแล้ว